สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ เป็นเมนูต่อเนื่องมาจากมื้อไหว้เจ้านะคะ พี่น้องมื้อไหว้เจ้า แต่วันที่เก้าเพิ่งหาย่าเอาไก่แช่ช่องฟิตไว้ค่ะ ไก่ต้มไหว้เจ้าค่ะ วันนี้จะพามาทำไก่คั่วเค็มค่ะ พี่น้องนะคะ ช่วงไหว้เจ้าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ กับข้าวมันก็หลายนะคะ พี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดค่ะ เอาแช่ช่องแข็งไว้เลยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาสับค่ะ จะพามาทำคั่วเค็มง่ายๆสไตล์เยานะคะ พี่น้องไก่ตัวหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าหาสิแบ่งเล็กแบ่งหน่อย ที่เหลือก็บ่ฮู้สิไปเฮ็ดอีหยังค่ะสิเฮ็ดไก่แช่เหล้าก็ทำไม่เป็นค่ะ พี่น้องแล้วอยู่นี่เพิ่นก็บ่กินเหล้าเนาะค่ะยาก็เลยจะทำไก่คั่วเค็มให้หมดเลยมาค่ะ มาเบิ่งวิธีการค่ะ ไก่คั่วเค็มของเยานี่ค่ะ พี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆนะคะแต่ว่าปีหนึ่งนี่ก็สิได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นตามปกติไก่เต็มตู้อยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเพราะว่าเอ่อเจ้านายเราบอกว่าไก่ที่ไม่ได้ไหว้เจ้ามาเฮ็ดไก่คั่วเค็มมันบ่แซ่บแล้วว่ามันเหนียวมันอิหยังไปของเราเนาะค่ะก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้ละปีละเทื่อนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันลงไปย่อใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะ พี่น้องจะบ่ได้ใส่หน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าไก่เราผ่านการต้มมาแล้วมันก็จะแห้งแล้วก็บ่มีรสชาติแล้วก็จะบ่มีมันปานใดเนาะค่ะเดี๋ยวก็เลยจะใส่หลายเนี่ยเดี๋ยวหาอันตะหลิวก่อนค่ะเอาละค่ะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ค่ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะโอ้ยปากพี่น้องขนาดเจียวกระเทียมมาซื้อกับหอมแล้วค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยใส่เบิดค่ะพี่น้อง หัวหางเอ้ยหัวปีกเปิกเย้าใส่ลงไปเบิดขาคือค่ะที่พยายามหลอกอันนี้ออกอยู่มันบ่ออกเลยค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่สะอาดเด้อค่ะ หลังจากนั้นผัดให้ไก่คลุกเข้ากับน้ำมันค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟกลางๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะ แขนเดียวอาจจะบังเนี่ยค่ะ ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ยุ้มมือหนึ่งค่ะพี่น้อง ตามด้วย ผงปรุงรสจ้า ขออนุญาตขยับขากล่องใหม่เลยด้วยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ใส่ผงปรุงรสนี่คือแบบว่าเราเข้าใส่แทนชูรสด้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดกินชูรสกินอย่างนี้ก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ใครที่กินชูรสนะคะ พี่น้องก็บ่ต้องใส่ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึง ทำสีค่ะ โอ้ย พุงหนาพุงหลังค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่เฮาแห้ง นะคะ มันหลายมันโตใหญ่แล้วค่ะพี่น้องเยอะพยายามจะคนให้มันทั่วถึง โอ้ยกระเด็นออกก็มีค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ซีอิ๊วมันเข้าไปกับโตไก่นะคะ พี่น้องมันก็จะได้มีสีสันที่สวยงามค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงหน่อยหนึ่งจ้า ส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยคือความชอบด้วยค่ะพี่น้อง คือเพื่อนๆบ่กินหวานคือเหย้าก็บ่ต้องใส่ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นตามด้วยพริกไทยค่ะ ใส่เพิ่มความหอมหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนไก่เราจะแห้งค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้ไก่เฮาแห้งได้ที่แล้วก็ชิมรสค่ะพี่น้องว่ามันจะมีความเค็มความนัวปานใดค่ะถ้าบ่เค็มเราก็เติมได้ค่ะเติมเกลือเติมซีอิ๊วแล้วแต่เราเลยค่ะแค่นั้นก็ยกเสิร์ฟนี่คือไก่คั่วเค็มง่ายๆจ้ะในย่อผัดไปเรื่อยๆก็ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากย่อผัดไก่จนแห้งได้ที่แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาชิมรสกันมาค่ะพี่น้องเฮาชิมรสเบิ่งค่ะว่ามันเค็มมันจางมันปานใดค่ะ พี่น้องสว่าคือซิมหน่อยแท้ซิมหลายก็สิเบิดอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะไก่คั่วเค็มหอมๆค่ะ อือหือ ไม่รสชาติละค่ะพี่น้องแต่ว่าค่อนข้างจะอ่อนเค็มมันไก่คั่วเค็มแล้วค่ะ ต้องเติมซีอิ๊วอีกหน่อยนึงสำหรับของเย้าเลยค่ะของพี่น้องจะปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของมักเค็มมักนัวมักจางจังไดเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้ใส่ได้เอาอยู่เลยค่ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวย่าสตักเสิร์ฟห่อนๆให้เบิ่งค่ะไก่คั่วเค็มง่ายๆแต่อร่อยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องกำลังห่อนๆควนหวนๆเลยค่ะไก่คั่วเค็มค่ะเมนูควันหลงจากการไหว้เจ้าตรุษจีนนะคะพี่น้องไหว้ตรุษจีนนะคะมันมีกะเพราหลายค่ะพี่น้องเย้าก็เลยแช่ช่องฟิตไว้นะคะก็เลยจะเอามาผัดวันนี้ค่ะพี่น้องเป็นไก่คั่วเค็มสูตรง่ายๆบ้านๆคือเก่านะคะเพราะว่าไก่มันผ่านการต้มมาแล้วมันจะมีความเปื่อยความยุ่ยอยู่แล้วนะคะพี่น้องเราแค่มาปรุงรสค่ะใส่กระเทียมค่ะพี่น้องแล้วก็ผัดด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำผงปรุงรสค่ะน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็พริกไทยนะคะพี่น้องปรุงให้ถูกปากเจ้าของมักเค็มมักจางมักนัวจังไดนะคะพี่น้องทำให้ถูกปากเราก็จะได้ออกมาเป็นเมนูง่ายๆจะเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะพี่น้องให้ลูกให้เต้าเฮากินได้ค่ะไก่คั่วเค็มค่ะพี่น้องเมนูควันหลงจากการไหว้เจ้านะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะเอาน้ำลำไยมีฟองมานำก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วค่ะเป็นกับแกล้มชั้นดีเลยค่ะไก่คั่วเค็มสูตรบ้านๆง่ายๆจ้า